วิธีนำเค้กออกจากพิมพ์แบบมือโปร เวลาอบเค้กพร้อมๆกันหลายๆก้อน หลายๆคนมักเจอปัญหาเค้กหด ไปดูเทคนิคที่ครูต้องมาแชร์ให้วันนี้กันค่ะ เค้กชิฟฟ่อนเป็นเค้กที่มีความยืดหยุ่นสูง และเบามาก เป็นเค้กที่ต้องทนุถนอมเป็นพิเศษเวลานำออกจากพิมพ์ เวลาที่ครูต้องทำเค้กไม่ว่าจะเป็นแบบคัพแบบมินิเค้กหรือแบบปอนด์วิธีการนำเค้กออกจากพิมพ์ก็จะไม่เหมือนกัน เช่น ถ้าเป็นคัพเค้กต้องนำเค้กออกทั้งถาดแล้วเคาะเบาๆเพื่อให้เค้กเซ็ตตัว แล้วรีบนำออกจากถาดทีละอัน จะไม่แช่เค้กทิ้งไว้หรือนำออกมาพร้อมกันทั้งสองถาด เพราะถาดที่สองที่รอก็จะทำให้หดได้ สอง มินิเค้กเวลาอบก็จะนำคีบออกทีละอัน พร้อมกับเคาะเบาๆ เพื่อให้เค้กเซ็ตตัวแล้วคว่ำออกจากพิมพ์โดยเร็ว สังเกตจะไม่เอาออกมาพร้อมกันทั้งหมด และจะไม่แช่เค้กทิ้งไว้ในพิมพ์เช่นกันค่ะ สาม เค้กปอนด์การนำออกจากพิมพ์จะยากที่สุด ถ้าเป็นมือใหม่จะเกรงมากลุ้นกันทุกครั้งเลยนะคะ ให้ใช้มือสองข้างจับเค้กออกมาก่อน แล้วใช้นิ้วโป้งล็อกพิมพ์ไว้แล้วคว่ำลงตรงๆ แบบรวดเร็วยกพิมพ์ออกแบบนี้เลยนะคะ สังเกตว่าครูต้องไม่นำเค้กออกมาพร้อมกัน ค่อยๆนำออกทีละอันเค้กจึงฟูสวยเหมือนเดิม เค้กชิฟฟ่อนเป็นเค้กที่หดง่ายมากๆ ถ้าคว่ำออกค่อยๆเทเค้กก็จะเอวคอด หรือแม้กระทั่งทำฐานพิมพ์หรือพิมพ์ไปโดนตัวเค้กแม้แต่นิดเดียวก็จะทำให้เป็นรอยได้โดยง่ายค่ะ ฉะนั้นการนำเค้กออกจากพิมพ์เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เอาออกมาไม่ดีเค้กก็จะหดได้จำเทคนิคนี้ไว้เลยนะคะ ยิ่งคาพิมพ์ไว้นานเค้กยิ่งหดค่ะ ใครอยากรู้สาเหตุที่ทำให้เค้กหดและต้องแก้ยังไงพิมพ์เค้กมาค่ะ จะมาแชร์ให้ฟังคลิปหน้า